ชายคนนั้นค่อยๆ สอดมือเข้าไปในชุดเกราะลึกลับจากต่างดาว ในตอนแรกดูเหมือนเขาจะควบคุมมันได้จริงๆ แต่ท่ามกลางความทึ่งของทุกคน ชุดเกราะกลับบีบรัดแขนของเขาอย่างรุนแรง จนเขาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆของเขาต้องรีบวิ่งเข้ามาช่วยดึงร่างของเขาออกไป ก่อนที่วัตถุประหลาดนี้จะกลืนกินเขาไปทั้งตัว หลังจากนั้นพวกเขาพยายามตรวจสอบโครงสร้างภายในของชุดเกราะด้วยเลื่อยไฟฟ้า แต่ไม่ว่าจะพยายามเพียงใด ก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้มันได้เลย มีเพียงรอยขีดข่วนบางๆ เท่านั้น และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือเมื่อใช้น้ำทำความสะอาด รอยเหล่านั้นกลับสมานตัวเองจนหายไปในพริบตา เมื่อตระหนักถึงความอันตราย พวกเขาจึงตัดสินใจนำมันไปส่งมอบให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่ในระหว่างทาง พวกเขาพบกับฝูงชนที่กำลังประท้วงอย่างรุนแรง ชายหนุ่มผู้มีจิตใจดี พยายามเข้าไปไกล่เกลี่ยสถานการณ์ แต่เขาก็กลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่มผู้ประท้วง จนถูกรุมทำร้ายและถูกจับกุมในที่สุด นายตำรวจที่รับผิดชอบคดีจำชายหนุ่มคนนี้ได้ดี เพราะเขาคือคนรักของลูกสาวที่ตนไม่ชอบหน้า นายตำรวจเยาะเย้ยถึงความไม่เอาไหนทำให้ชายหนุ่มโกรธจัด และตัดสินใจที่จะไม่บอกความลับเรื่องชุดเกราะให้ทางกองทัพรู้ เขาแอบนำชุดเกราะมาสวมใส่เพื่อบุกไปช่วยเพื่อน เส้นใยของชุดเกราะแทงทะลุผิวหนังจนเขาต้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส แต่ด้วยความมุ่งมั่นเขากัดฟันทน จนสามารถควบคุมมันได้สมบูรณ์ เขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับเทคโนโลยีต่างดาว บุกเข้าไปในฐานทัพและจัดการทหารได้อย่างง่ายดาย แม้จะถูกระดมยิงอย่างหนัก แต่กระสุนก็ไม่อาจเจาะทะลุเกราะของเขาได้เลย ทว่าในขณะที่เขาดูเหมือนจะไร้เทียมทาน จู่ๆชุดเกราะก็สลัดร่างของเขาออกมาอย่างไม่ไยดีทำให้เขาพลาดท่าและถูกทหารจับกุมตัวได้ในที่สุด